กุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมา ธรรมที่เป็นกุศลก็มี ธรรมที่เป็นอกุศลก็มี ธรรมไม่เป็นทั้งกุศลและอกุศลก็มี สุขายะเวทนายาสัมปยุตตาธรรมา ทุกขายะเวทนายาสัมปยุตตาธรรมา อทุกขมสุขายาเวทนายาสัมปยุตตาธรรมา วิปากาธรรมา วิปากะธรรมะธรรมา เนววิปากะนวิปากะธรรมะธรรมา ธรรมที่เป็นผลก็มี ธรรมที่เป็นเหตุแห่งผลก็มี ธรรมที่ทั้งไม่เป็นผลและไม่เป็นเหตุแห่งผลก็มี อุปาทินนุปาทานิยาธรรมา อนุปาทินนุปาทานิยาธรรมา อนุปาทินนานุปาทานิยาธรรมา ธรรมที่ถูกยึดมั่นและเป็นที่แห่งความยึดมั่นก็มี ธรรมที่ไม่ถูกยึดมั่นแต่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นก็มี ธรรมที่ทั้งไม่ถูกยึดมั่นและไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นก็มี สังกิลิฏฐสังกิเลสิกาธัมมา อสังกิลิฏฐสังกิเลสิกาธัมมา ธรรมที่เศร้าหมองและเป็นที่ตั้งแห่งความเศร้าหมองได้ก็มี ธรรมที่ไม่เศร้าหมองแต่เป็นที่ตั้งแห่งความเศร้าหมองได้ก็มี ธรรมที่ทั้งไม่เศร้าหมองและไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเศร้าหมองได้ก็มี สวิตักกะสวิจาราธัมมา อวิตักกะวิจารมัตตาธัมมา อวิตักกาวิจาราธัมมา ธรรมที่มีวิตกคือความตรึกและมีวิจารคือความตรองก็มี ธรรมที่ไม่มีทั้งวิตกมีแต่วิจารก็มี ธรรมที่ไม่มีทั้งวิตกและวิจารก็มี ปีติสหคตาธัมมา สุขสหคตาธัมมา อุเปกขาสหคตาธัมมา ธรรมที่เป็นไปพร้อมกับความเอิบอิ่มใจก็มี ธรรมที่เป็นไปพร้อมกับความสุขก็มี ธรรมที่เป็นไปพร้อมกับความวางเฉยก็มี ทัสเนนะปหาตพาธัมมา ภาวนายะปหาตพาธัมมา เนวะทัสเนนะ นภาวนายะปหาตพาธัมมา ธรรมที่พึงละด้วยทัศนะก็มี ธรรมที่พึงละด้วยภาวนาก็มี ธรรมที่ละได้ทั้งด้วยทัศนะและด้วยภาวนาก็มี ทัศเนนะปหาตัพพะเหตุกาธัมมา ภาวนายะปหาตัพพะเหตุกาธัมมา เนวะ ทัศเนนะ นภาวนายะปหาตัพพะเหตุกาธัมมา ธรรมมีสาเหตุที่พึงละด้วยทัศนะก็มี ธรรมมีสาเหตุที่พึงละด้วยภาวนาก็มี ธรรมมีสาเหตุที่ละมิได้ด้วยทัศนะและมิได้ด้วยภาวนาก็มี อาจยะคามิโนธัมมา อปจยะคามิโนธัมมา เนวาจยะคามิโน นาปจยะคามิโนธัมมา ธรรมที่นำไปสู่การสั่งสมก็มี ธรรมที่นำไปสู่ความปราศจากการสั่งสมก็มี ธรรมที่ไม่นำไปทั้งสู่การสั่งสม และสู่ความปราศจากการสั่งสมก็มี เสกขาธัมมา อเสกขาธัมมา เนวะเสกขา นาเสกขาธัมมา ธรรมที่เป็นของอริยบุคคลผู้ยังต้องศึกษาอยู่ก็มี ธรรมที่เป็นของผู้บรรลุอรหัตผล ซึ่งต้องไม่ศึกษาแล้วก็มี ธรรมที่ไม่เป็นทั้งของผู้ยังต้องศึกษาและผู้ต้องศึกษาก็มี ปริตตาธัมมา มหัคคตาธัมมา อัปปมานาธัมมา ธรรมที่ยังเล็กน้อยก็มี ธรรมที่ถึงภาวะใหญ่แล้วก็มี ธรรมที่ประมาณมิได้ก็มี ปริตตารัมมนาธัมมา มหัคคตารัมมนาธัมมา อัปปมานารัมมนาธัมมา ธรรมที่มีสภาวะที่ยังเล็กน้อยเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีสภาวะที่ถึงภาวะใหญ่แล้วเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีสภาวะอันประมาณมิได้เป็นอารมณ์ก็มี หีนาธัมมา มัชฌิมาธัมมา ปณีตาธัมมา
ธรรมอย่างทรามก็มี
ธรรมอย่างกลางก็มี ธรรมอย่างประณีตก็มี มิจฉัตตนิยตาธัมมา สัมมัตตนิยตาธัมมา อนิยตาธัมมา ธรรมที่แน่นอนฝ่ายผิดก็มี ธรรมที่แน่นอนฝ่ายถูกก็มี ธรรมที่ไม่แน่นอนก็มี มัคคารัมมนาธัมมา มัคคะเหตุกาธัมมา มัคคะเหตุกาธัมมา มัคคาธิปติโนธัมมา ธรรมที่มีมรรคเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีมรรคเป็นเหตุก็มี ธรรมที่มีมรรคเป็นประธานก็มี
อุปปันนาธัมมา อนุปปันนาธัมมา อุปาทิโนธัมมา ธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็มี ธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นก็มี ธรรมที่จักเกิดขึ้นก็มี อตีตาธัมมา อนาคตาธัมมา ปัจจุปันนาธัมมา ธรรมที่เป็นอดีตก็มี ธรรมที่เป็นอนาคตก็มี ธรรมที่เป็นปัจจุบันก็มี อตีตารัมมนาธัมมา อนาคตารัมมนาธัมมา ปัจจุปันนารัมมนาธัมมา ธรรมที่มีอดีตเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีอนาคตเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีปัจจุบันเป็นอารมณ์ก็มี อัจฉตาธัมมา พหิทธาธัมมา อัจฉตะพหิทธาธัมมา ธรรมทั้งภายในก็มี ธรรมภายนอกก็มี ธรรมทั้งภายในและภายนอกก็มี อัจฉตารัมมนาธัมมา พหิทธารัมมนาธัมมา ธรรมที่มีสภาวะภายในเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีสภาวะภายนอกเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีสภาวะทั้งภายในและภายนอกเป็นอารมณ์ก็มี สนิทัสนะสัปปติคาธัมมา อนิทัสนาปฏิคาธัมมา อนิทัสนาปฏิคาธัมมา ธรรมที่เห็นได้และกระทบได้ก็มี ธรรมทั้งที่เห็นไม่ได้และกระทบไม่ได้ก็มี